อืมอืมตรงหน้าดีเลย แพลวเนี่ยมาบ้านนี้ทีไรเนี่ย พี่เนี่ยหายปวดตัวตลอดเลย
หมอนวด ถึงว่าถึงได้แต่งตัวแบบนี้ออกไปจากบ้านฉันเลยนะเธอจะไปจับไปนวดใครอะไรที่ไหนก็ไปออกไปจากบ้านฉันเลย
อาชีพหมอนวดถึงมันจะต้องใกล้ชิดกับลูกค้าก็จริง แต่มันก็ไม่ได้ทำอะไรที่มันไม่ดีเลยนะคะ
แหมไม่ต้องมาเติมคำว่าหมอหน้าคำว่านวดทำให้มันดูดีหรอก ดูดูเด็กสมัยเนี้ยแต่งเนื้อแต่งตัวเข้าสิไม่รู้จะโชว์เนื้อโชว์หนังไปถึงไหน
ก็แค่แฟชั่นนะแม่อย่าไปคิดมาก
อืม
เขาแต่งแล้วสวยรู้กาลเทศะก็พอแล้วนะแม่
โอ้ย เออว่าแต่แฟนแกก็ชอบใส่ขาสั้นเดินไปเดินมาข้างนอกอ่ะเตือนเตือนหน่อยก็ดีนะ
อากาศเมืองไทยมันร้อนนะแม่ ใส่ขาสั้นไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย
ไม่รู้แหละแม่ไม่ชอบ ว่าแต่พรุ่งนี้แฟนแกจะมาบ้านใช่ไหม ฝากบอกด้วยนะ ว่าถ้านุ่งขาสั้นมาน่ะแม่ไม่ต้อนรับ
แม่ก็ โอเคครับเดี๋ยวผมบอกให้
อืม
เป็นไงดีขึ้นบ้างไหม
โอ้โหแพลวนี่เก่งจังเลยนะ พี่เนี่ยปวดไหล่มาทั้งอาทิตย์เลยนะเนี่ย
แหม ถ้านวดให้แฟนแล้วไม่ดีขึ้น ก็เสียชื่ออาชีพหมอนวดหมดพอดีสิ
เออพูดถึงเรื่องปวดเนี่ย แม่พี่บ่นปวดขาอยู่บ่อยๆถ้ายังไงแพลวลองนวดให้แม่ดูไหม
ได้สิ แพลจะได้ฝึกลงน้ำหนักมือด้วย
เออตรงนี้แหละ อืม
โอ้ย ปวดขาจังเลยเนี่ยฉันเนี่ย ยิ่งเดินยิ่งปวด โอ้ย
อืม
โอ้ย
เอ้าแม่ครับ นั่งก่อนครับแม่ ค่อยๆแม่
สวัสดีค่ะแม่
โอ้ย นี่เธอกล้าใส่ขาสั้นอย่างนี้มาบ้านฉันได้ยังไงเนี่ยและไอ้ที่จับจับกันเมื่อกี้อ่ะหมายความว่ายังไง
เออคือผมลืมบอกคุณไปอ่ะแม่ไม่ให้ใส่ขาสั้นมาเออแต่แม่ครับแต่นี่ก็ไม่ได้สั้นอะไรมากนะก็แต่งสบายๆอ่ะไม่มีอะไรครับ เออ แล้วเมื่อกี้ที่ แพรเขาจับจับอ่ะ เขานวดให้ผมครับแพรเป็นหมอนวดที่เก่งมากเลยนะครับแม่
หมอนวด ถึงว่าถึงได้แต่งตัวแบบนี้ออกไปจากบ้านฉันเลยนะเธอจะไปจับไปนวดใครอะไรที่ไหนก็ไปออกไปจากบ้านฉันเลย
แม่ทำไมไปว่าแพรแบบนี้ล่ะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ถ้างั้นหนูขอตัวกลับก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
แม่ทำเกินไปหรือเปล่าครับไปไล่แพรวเขาแบบนั้นน่ะ เป็นหมอนวดมันผิดตรงไหนครับ
ไม่รู้แหละแม่ไม่ชอบอาชีพอะไรก็ไม่รู้ต้องถูกเนื้อต้องตัวคนนู้นคนนี้ถ้าแกยังเห็นหัวแม่แกก็รีบไปบอกเลิกกับหมอนวดนั่นซะ
แม่ฟังผมก่อนสิครับ
ไม่รู้แหละแม่ไม่ชอบ
โอ้แม่ อืม อืมตรงหน้าดีเลย แพรวเนี่ยมาบ้านนี้ทีไรเนี่ย พี่เนี่ยหายปวดตัวตลอดเลย
ทำอะไรกันอ่ะ
เฮ้ย
จะมาทำบัตรสีอะไรในบ้านฉัน
เปล่านะคะแม่ แพลแค่นวดให้พี่ตาเฉยๆเท่านั้นเองค่ะ
ใช่ครับแม่พอดีผมปวดหลังอ่ะก็เลยให้แพรวเขานวดให้ครับ
ต้าแม่บอกให้แกไปเลิกแกทำไมยังไม่เลิกอีกเหรอ
แม่คะ แต่แพลยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะคะ แม่ไม่ชอบให้แพลใส่กางเกงขาสั้น แพลก็ใส่กางเกงขายาวมาแล้ว แล้วแพลทำอะไรผิดอีกเหรอคะ
อย่าเอาอาชีพที่แกทำน่ะมาทำอะไรน่าเกลียดในบ้านฉันฉันรับไม่ได้ต้าแกทำอะไรน่ะแกคิดหน่อยไหมว่าแม่น่ะจะอายเขาไหมที่ลูกชายน่ะมีแฟนเป็นหมอนวด
แม่พูดแบบนี้แล้วแพรจะรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกยังไงอ่ะฉันไม่รู้แต่สนใจความรู้สึกฉันเนี่ยที่อาชีพเนี้ยเอาตัวเข้าไปใกล้ชิดนวดคำคนนู้นคนนี้โอ๊ยฉันไม่อยากจะคิดเลย
แม่คะ หนูว่าแม่กำลังเข้าใจหนูผิดนะคะ อาชีพหมอนวดถึงมันจะต้องใกล้ชิดกับลูกค้าก็จริง แต่มันก็ไม่ได้ทำอะไรที่มันไม่ดีเลยนะคะ
แหมไม่ต้องมาเติมคำว่าหมอหน้าคำว่านวดทำให้มันดูดีหรอก
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะแม่ อาชีพหมอนวดก็เป็นอาชีพที่สุจริต ต้องใช้ฝีมือ ต้องใช้ความรู้ แล้วลูกค้าก็มีหลายประเภท ไม่ใช่แค่ผู้ชาย หนูใช้ความรู้ความสามารถในการนวดคลายเส้น นวดกดจุดให้กับลูกค้า ให้ลูกค้าหายปวด ให้ลูกค้าสบายตัว เหมือนที่หนูทำให้กับต้าไงคะ ถ้าแม่ไม่เชื่อ แม่ลองให้หนูนวดดูไหมล่ะคะ
น้อยแกกล้าคิดจะมาทำบัตรสีอะไรกับฉันเหรอ
แพรวไม่ต้องพูดแล้วพูดไปแม่ก็ไม่ฟัง
เดี๋ยวนี่แกจะทำอะไรฉัน
จะทำให้แม่รู้ไงครับว่าอาชีพหมอนวดเนี่ยใช้ความสามารถมีคุณค่า ไม่ใช่เอะอะไรแม่ก็มาว่าดูถูกแบบนี้
จริงค่ะ เดี๋ยวหนูจะพิสูจน์ให้คุณแม่เห็นเองค่ะ
ปล่อย
ไปเลยครับแม่
ปล่อยฉันโอ๊ยโอ๊ย
นอนได้ดี
โอ๊ย จะปล่อยฉันโอ๊ย โอ๊ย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  เออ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 ตรงนั้นอีกนิดหนึ่งอ่ะเออดีละเออ
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
เออ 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 อืม
เป็นไงบ้างคะ
เออดีว่ะ
ฟินเลยนะแม่
อ่า ตรงนี้ได้ไหม
เออเอออืมอืมตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละปวดมากเลย
เส้นจะแข็งนิดนึงนะคะ
เออ
เดี๋ยวหนู
ค่อยๆเดินครับแม่ มานั่งตรงนี้ก่อน
เออหายปวดขาแล้ว หนูทำได้ยังไงเนี่ย ฉันน่ะปวดมาทั้งอาทิตย์เลย
ก็นวดคลายเส้นนะคะแม่ มันทำให้สบายขึ้น นี่ไงคะ หนูบอกแม่แล้วว่ามันไม่ได้แย่อย่างที่คิด
ใช่ เห็นไหมครับแม่ อย่าดูถูกอาชีพคนอื่นเลย ชื่อว่าหมอนวดเนี่ยอาจจะฟังดูไม่ไพเราะ ตอนทำเนี่ย จะต้องโดนตัวคนอื่นใกล้ชิดกับลูกค้า แต่ก็เป็นอาชีพที่มีคุณค่าแล้วก็ใช้ความรู้ความสามารถนะครับแม่
ใช่ค่ะแม่ ถึงฉันจะใส่ขาสั้น แต่งตัวไม่เรียบร้อยไปบ้าง แต่ฉันก็ไม่ได้เป็นคนไม่ดี อาชีพหมอนวดเนี่ย ฉันเรียนมาตั้งนาน กว่าจะได้ใบประกอบวิชาชีพ จนทำให้ลูกค้าหายปวดเป็นปลิดทิ้งแบบเนี้ย
จ้า ฉันเข้าใจแล้ว แม่ผิดเองที่ตัดสินคนจากภายนอก ทั้งๆที่เป็นอาชีพใช้ความสามารถ แม่ต้องขอโทษหนูแพรวด้วยนะ ที่แม่อคติกับหนูแพรว
ไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้แม่เข้าใจแพรก็ดีแล้วค่ะ
ขอบใจนะจ๊ะ ว่าแต่นวดแขนได้ไหม แม่ปวดมานานแล้ว
ได้สิคะ มาค่ะเดี๋ยวหนูนวดให้
แหมทีนี้ติดใจใหญ่เลยนะครับแม่
ตรงนี้ไหมคะ
นั่นแหละนั่นแหละ
ตรงนี้ไหม
นั่นแหละ
อะไร